The Berkeley Hotel ประตูน้ำ บัตรเครดิตไทยพาณิชย์
กลับสู่ห้องข่าวธุรกิจในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดทองคำกันบ้างหลังจากค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นมีการปรับตัวลดลงแน่นอนว่าจากปัจจัยเสี่ยงเรื่องของความผันผวนของทิศทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นส่งผลให้นะครับสินทรัพย์ที่ถือว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงอย่างทองคำก็มีการปรับตัวสวนทางกับตลาดหุ้นนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาดีดขึ้นมาจากแถวๆระดับประมาณ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเหรียญเนี่ยขึ้นมาตอนนี้ทะลุขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับก็ขึ้นมาเกือบ ห้าสิบ เหรียญได้นะครับที่สำหรับการปรับตัวขึ้นอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับฉะนั้นมุมมองของการปรับตัวเพิ่มขึ้นสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยนะครับกับคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมผู้ค้าทองคำครับคุณจิติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
ครับ
พพิมลครับคุณบัณฑิตครับ
ครับดูจากสถานการณ์ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนี้จะเป็นแค่ช่วงระยะสั้นไหมครับคุณจิติครับ
โอ้ผมว่าขึ้นมาทั้งหมดเลยขึ้นมาต่อเนื่องสี่สิบสองวันนะครับ
อืม ครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มาถึงวันหน้าวันนี้นะครับขึ้นมาแล้วบาทหนึ่ง
ครับ
สองพันสี่ร้อยบาทนะครับ
อืม
สำหรับต่างประเทศก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเหรียญเยอะจริงๆที่ไม่เคย
ครับ
นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการทำนิวไฮในรอบใหม่ด้วยไหมครับคุณจิติครับ
ก็รอบใหม่ก็แค่แค่ ไม่ไม่นานนี้เองนะครับแต่สำหรับปีนี้มันขึ้นมาแรงมันขึ้นมาเกือบทุกวันนะฮะ
ครับ อืม
รู้สึกเอ่อตั้งปีใหม่มามีมีมีวันเดียวที่ถอยมาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาตลอดเลยครับ
มองว่าค่ะ ค่ะปัจจัยที่
นั่นสอง
ค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลให้ตอนนี้เรียกว่า เอ่อ สถานการณ์ของราคาทองคำนั้นปรับตัวขึ้นมาสวนทางกับราคาหุ้นต่างๆนี้ตรงนี้ เอ่อ มีปัจจัยอะไรบ้างคะ
คือก็คิดว่าน่าจะนักลงทุนนี้หันมาสนใจทองคำเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับ
ป้องกันป้องกันกระจายความเสี่ยงนะครับ
อืม
รู้รู้รู้สังเกตน้ำมันนี่ตั้งแต่ร้อยกว่าเหรียญลดลงมาเหลือยี่สิบกว่าเหรียญนะครับ
ครับ
ก็ก็รู้สึกว่าวันนี้ยังมองอยู่หุ้นก็ลงมาเรื่อยๆนะครับหุ้นก็ลงมาหนักรู้ทองคำนี่เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งน่าจะปลอดภัยที่สุดนะเลย
ครับ อืม
เลยกลายเป็นว่ากลับมาลงทุนทองคำนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ก็ก็ช่วงนี้ก็ขึ้นมาแรงเพราะมาตรการอันหนึ่งก็คือกองทุนนี่เข้ามาแข่งขันได้นะคืออันนี้เป็นหลักใหญ่นะครับ
อืม ครับ
ไอ้ส่วนนั้นเป็นเป็นส่วนประกอบเท่านั้นที่มามาพิจารณาว่าอย่างนี้ทุกที ก็ลองสังเกตว่า ส่วนหนึ่งก็คือราคาทองคำที่ผ่านมามันต่ำมากเกินไปนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาอยู่ประมาณไม่ถึงพันหนึ่งร้อยเหรียญทำให้
ครับ
ต้นทุนจากเหมืองทองยังยังมากกว่าพันหนึ่งร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นนี่เหตุผลไม่มีที่ที่ที่ว่าราคาทองคำมาตกต่ำมาขนาดนี้นะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็รู้จากตัวอื่นทุกตัวมันลงหมดนะครับเศรษฐกิจก็ย่ำแย่เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นนี่ผมว่า ก็กลับมาคิดถึงทองคำยังเป็นเป็นเป็น สินทรัพย์ตัวหนึ่งที่น่าลงทุนมากกว่านะครับ
ครับ
แล้วช่วงนี้บังเอิญสหรัฐอเมริกาที่ว่า หลังจากทางวาคมก็ปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า แล้ว
อืม
เศรษฐกิจก็จริงๆก็ไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับช่วงนี้ดอลลาร์ก็ ก็ก็ตกลงมามากพอสมควรโชคดียังเป็นค่าเงินบาทเราแข็งค่านะครับ
ครับ
ทำให้ทองคำขึ้นมาไม่เยอะถ้า
อืม
ถ้าถ้าไม่ใช่เงินบาทแข็งค่าเพราะว่าทองคำตอนนี้ต้องต้องขึ้นมาเกือบเป็นพันนะครับ
อื
ค่ะ
ม และ และแสดงว่ามุมมองหลังจากนี้คุณจิติมองว่าราคาทองคำก็ยังน่าจะไปต่อถูกไหมครับ
ผมว่าน่าจะมีโอกาสไปต่อได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
กรอบสำหรับการขึ้นในรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณจิติครับ
แต่จริงๆปีที่แล้วผมก็คาดหมายว่าปีนี้ราคาทองคำอาจจะอยู่พันห้าสิบเหรียญถึงพันสองร้อยห้าสิบนะครับ
อืม พันห้าสิบเหรียญถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ
แต่จริงๆจริงๆผมว่าตอนนี้อย่างเมื่อคืนนี้ตลาดที่ ที่ตลาดนิวยอร์กยังยังทะลุไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ
อืม อืม
เมื่อคืนนี้สูงสุดนี่ไปถึงพันสองร้อยหกสิบเหรียญนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ลงมาหน่อยนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่ พันหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับก็ยัง
ครับ
ค่ะ
มองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ราคาทองคำถึงช่วงนี้ผันผวนขนาดนี้
อืม
ครับ
ผันผวนรู้อยู่แล้วว่า ปีนี้ทองคำคงผันผวนนะครับ
ครับ
แต่ว่า มันขึ้นมาเร็วมากแล้วก็ขึ้นมาแรงจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับคุณจิติครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยเรื่องของการเก็งกำไรจากกองทุนนะครับ และคุณจิติก็เคยมองไว้ก่อนหน้านี้ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยส์ออนนะครับ ที่มองว่าราคาทองคำน่าจะสามารถมาแตะระดับในช่วงนี้ได้ แต่ค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างที่คุณจิติบอกไปครับว่ายังคงมีการเหวี่ยงตัวและก็ความผันผวนที่สามารถขึ้นไปแตะระดับแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดได้ ก่อนที่จะปิดตลาดสำหรับราคาทองคำก่อนหน้านี้นะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนนะครับ ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรถึง ห้าสิบสาม เหรียญครับ
ค่ะ ก็คงต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะคะ เพราะว่าทางคุณจิติเองก็มองว่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้มากกว่านี้อีกค่ะ
อืม ครับ
ค่ะพาคุณผู้ชมมาดูกันต่อที่ในส่วนของบรรยากาศของเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ โดยทางด้านหอการค้าไทยค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะ คาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า สามพัน ล้านบาทโดยทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวนีไทยรุ่งโรจน์ค่ะ เปิดเผยถึงผลสำรวจพฤติกรรม และการใช้จ่ายในช่วงวาเลนไทน์ว่าการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ในปีนี้ค่ะ มีมูลค่าอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สี่จุด หกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นมูลค่ามากที่สุดในเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่การสำรวจมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากประชาชนค่ะคาดหวังว่าเศรษฐกิจนั้นจะมีแนวโน้มที่ฟื้นตัว รวมถึงมีสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้น และสินค้าแพงขึ้นนะคะในช่วงนี้โดยเฉพาะของขวัญดอกไม้ อาหารและอื่นๆค่ะโดยในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ในปีนี้นะคะจะถือว่ามีความคึกคักมากโดยการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สองพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มีการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง บาท เพราะประชาชนนั้นเห็นว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวก็กล้าที่จะออกมาใช้จ่ายมากขึ้น แต่ว่าก็ยังมีการระมัดระวังอยู่บ้างค่ะ โดยที่มาของเงินที่ใช้ในช่วงวาเลนไทน์ส่วนใหญ่ก็จะใช้จากเงินเดือน ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นการใช้จากเงินออม แปดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เงินจากโบนัส สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเงินอื่นๆนะคะ ก็คือขอผู้ปกครอง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สำหรับการใช้จ่ายในช่วงวาเลนไทน์นะคะ อย่างเช่นการซื้อของขวัญให้กันเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อคนค่ะ ของขวัญให้กับคู่รักเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ซื้อของขวัญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทต่อคน ก็ปัจจัยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าราคาสินค้าราคาของขวัญมีการปรับเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ
ครับแล้วก็หนีไม่พ้นนะครับจากการสำรวจว่าเรื่องของสิ่งที่ใช้แทนใจในช่วงวันวาเลนไทน์หนีไม่พ้นดอกกุหลาบเหมือนเคย
ค่ะ ดอกกุหลาบหรือว่าช็อกโกแลตต่างๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังคงมีการปรับตัวขึ้นของราคานะครับสำหรับเรื่องของเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับอีกด้านหนึ่งครับเป็นการช่วยเหลือของทางฝากฝั่งเอกชนครับเป็นการตอบรับกับทางนโยบายของทางภาครัฐในการช่วยเหลือของฝั่ง เอส เอ็ม อี ทางด้านของธนาคารเกียรตินาคินนะครับมีการปล่อยสินเชื่อใหม่ออกมาเป็นการช่วยเหลือสำหรับผู้ประกอบการรายเล็กนะครับซึ่งถือว่ามีสัดส่วนมากถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอ็ม อี ไทยทั้งหมดจากภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้าแบบนี้ครับเลยมีการส่งผลให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้นขาดสภาพคล่องหมุนเวียนทางธนาคารเกียรตินาคินครับก็เลยมีการเปิดตัวสินเชื่อใหม่ชื่อ เค เค เอส เอ็ม อี รถคูณสามนะครับซึ่งสินเชื่อนี้จะเป็นครั้งแรกที่ใช้รถยนต์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ไม่จำเป็นต้องใช้อสังหาริมทรัพย์ค้ำประกันเพียงอย่างเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการรายเล็กและก็สอดคล้องกับนโยบายของทางภาครัฐทั้งนี้ทางธนาคารเกียรตินาคินเองก็มีการตั้งเป้าของสินเชื่อทุกระดับนะครับตั้งแต่สินเชื่อรายย่อยสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ไปจนถึงสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ที่จะสามารถตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าได้ในปีนี้กับกลยุทธ์ที่จะใช้ช่องทางต่างๆในการขยายตลาดและก็ตั้งเป้าสำหรับการปล่อยสินเชื่อปีนี้ไว้ที่ สี่พัน ล้านบาทครับ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในช่วงนี้นะคะค่ะ
ใช่ครับเอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจแล้วครับช่วงต่อไปเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศการลงทุนกับ Stop Loss วันนี้ผมบัณฑิตประทุมตะและคุณภาพิมลวิสาโรจน์รวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ